สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ สี่ นั่นเองนะคะ ตอนนี้เห็นอะไรหรือเปล่าแน่อนิเมะ Detective Conan Sticker นะคะ ก็ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ใน ไลน์ นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เล่นเกม Line Ranger นะคะ อย่าลืมไปโหลดสติกเกอร์ฟรีๆกันด้วยนะ มันเป็นสติกเกอร์แบบ ดุกดิกดุกดิกอะมันดุกดิกได้ด้วยนะคะเลิศอะเออ น่ารักดีนะ Detective Conan นะคะ ก็เออมันน่ารักแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย คือตัวสติกเกอร์มันน้อยมากนะคะ ก็น่าจะทำออกมาเยอะๆเนาะ ก็สติกเกอร์ตัวนี้นะคะใช้ได้ เก้าสิบ วันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใครที่ชื่นชอบโคนันอย่าลืมไปโหลดสติกเกอร์กันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่น PVP กัน เราจะมาดูว่าเราจะผ่านบรอนซ์หนึ่งไปได้หรือเปล่า ในขณะที่ตอนนี้นะคะ เราอยู่อันดับที่ สามสิบสาม ในบรอนซ์หนึ่งนะ มา มาลุ้นกันดีกว่าว่าการเล่นในวันนี้จะทำให้เรากระดึบกระดึบผ่านลีกนี้ไปได้ไหม อุ๊ย เล่นเลย <laughs> อาจจะเก่งก็ได้นะ จริงๆแบบชะล่าใจ มีสองตัวอาจจะโคตรเมพก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ เออ แต่ก็มาโคตรเมพก็ได้ อ้าว <laughs> คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น ตกใจ แอบตกใจ อุ๊ย ขอโทษนะคะ น้อง แอสซัสซิน อะไรสักอย่าง นี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <laughs> อันดับขึ้นมาตั้งเยอะเลย เฮ้อ น้องค่ะ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจริง <laughs> ตกใจแอบตกใจเล็กๆหลักถามว่าหลักการในการเลือก เอ่อ คนที่จะเล่นด้วยนะคะ กูจะดูจากคนที่ คือถ้าสมมุติว่ามีตัวหมัดเพชฌฆาตดาวเหนือสองตัวแบบเนี้ย จะไม่เล่นแล้วอะ คือถ้ามีสองตัวมันโหดไปอะ รู้สึกว่าเราแบบเจาะ เจาะไม่ได้อะ คือมันวิ่งเร็วแล้วมันก็อึดถึกด้วยไงนึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นก็เลยถ้ามีสองตัว หรือว่ามีแบบคู่กันกับเสือขาว แล้วมีตัวแท้งอีกสักตัวอย่างเงี้ย จะ จะไม่เล่น เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมัน มันโหดไป <laughs> เจาะไม่ถึงนะคะ ก็เลยพยายามเลือก เอ๊ะ อันนี้เหมือนจะโอเคเลย เนาะ มีตัวแต่มีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นเลย ลองดูค่ะ เป็นตัวยิงระยะไกลหมดเลยนะคะ อ่า ใช้ตัวนี้แล้วกัน เผื่อว่าจะไปเลเซอร์ วีนวีนวีน ถึงที่ มีตัวถึกนะคะ เพราะฉะนั้นเอา เอา เอาไปชน เอาไปชน เอาถึกไปชนนะ ถึกมาก็ถึกชนไป นี่ เอาน้องโคนันออกมาค่ะ เพราะว่าโคนันนาง stun นางมีท่า stun นะคะ ทำให้ stun แบบเป็น area แล้วค่อนข้างเยอะ ว้า เป็นไง ดูเหมือนวิชาการ <laughs> ดูเหมือนวิชาการเลย หุยบวกสิบหกแน่ ป๊าด อันดับสิบเจ็ดแล้ว ว้า มาดูต่อดีกว่า อืม มีไอ้นี่ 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 แล้วมีไอ้นี่ จบไป เอ้ย ตัวชนถึกๆเนี่ยเล่นยากนะคะ แล้วจอมโจรคิดก็เก่งมากนะคะ คือมันคล้ายๆเสือขาวใช่ไหม น้องหลายๆคนบอกว่า skill เหมือนเสือขาวก็คือ เป็น skill ที่แบบโจมตีแบบ ทั้งแถบอะเหมือนเสือขาวเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายอีกตัวหนึ่งนะ ตัว limited ก็เงี้ยเนาะ อันนี้ จริงอันนี้นะ ตัวที่โหดคือตัวนี้ อืม แล้วก็มีตัวนี้ที่ถึกมากอยู่ด้วย มีตัวแท้งสามตัว มีตัวแท้งตั้งสามตัวเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ย ตัวแท้งเยอะขนาดนี้ ลองไหม อืม ตัวแท้งสามตัวนะคะ มาดูกัน มีตัวแท้งใช่ไหม ปะโคนันไปเหมือนเดิม เอาน้อง นี่ น้องซูด้วย แล้วก็เอาเสือน้องเสือไป เอาน้อง มาลิ ไม่ น้องชื่อมารินะคะ ไม่ได้ไม่ชื่อมาลิ ไม่เราไม่ได้พูดว่ามาลินะ มันคือมารินะคะ นั่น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  ไม่เอา ไม่เอาสิ โอเค แอบ แอบ อัพผลึกหน่อย น้องมาริ มาริ <laughs> น้องมาริ โอเค ก็มา ฮึบฮึบฮึบ เฮลไฟไป อยู่ใกล้ฐาน เฮลไฟซะหน่อย เป็นไงบ้าง ไหนดูข้างหลังดิ เอ้ย ข้างหลังโดนถึงหลังแล้ว โดนถึงหลัง มามาโคนันเราไม่ใช่ย่อยนะ น้องแว่นเราเก่งนะ จะบอกให้ น้องแว่นเราโจมตีแบบสตันหมู่ นั่นแน่ ให้แป๊บหนึ่ง ให้ตีแป๊บหนึ่ง ยิงไปเลย นี่แน่ ให้ตีอีกแป๊บหนึ่ง พอ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> พอก่อน พอก่อนนะ อืม จัดไป ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ จัดไป ตอนนี้แหละ ต้องใช้ช่วงเวลานี้ เอื้อ อามัน แอบอัพลึกด้วยเป็นไง <laughs> เออมีน้องบอกว่า พี่กูต้องไปหาเกียร์ที่ลดเวลาดีเลย์ของการสร้างเลนเซอร์นะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปหามาดูนะคะ มีน้องๆแนะนำมา เดี๋ยวต้องไปหาซะแล้ว หลังจากที่เรารีวิวหมวกจอมโจรคิดไปนะ ลดแร่ ดีมากเนี่ย น้องมาริ น้องมาริใช้อยู่นะคะ ก็เลยทำให้เรียกได้แบบ ใช้แร่แค่พันสองเอง ใครที่ไม่เข้าใจว่าพูดถึงอะไรนะคะ ไปดูคลิป อ่า อันที่เป็นหมวกจอมโจรคิดนะ น่าจะลงเมื่อวาน น่าจะลงเมื่อวานนะคะ อันดับ แปด แปดแล้ว คะแนนตามที่หนึ่งอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน เฮ้ย ถ้าเราชนะอีกสักสองที ยังเล่นได้สองทีพอดีนะ ถ้าชนะหมด ก็น่าจะข้ามลีกนี้ได้ หรือเปล่า หรือจะเจอโหดโคตรหรือเปล่า จะแบบพอจะข้ามลีกอะมันจะแบบ มันจะโคตรโหด โคตรโหด นี่ไง มาแล้วเนี่ยไง พันสองมาเนี่ย แต่ละตัวโหย ขอเจอแบบ น่ารักน่ารักได้ปะ <laughs> ขอแบบน่ารักน่ารักได้ปะ <laughs> แต่ละตัว พูดเลย เอ่อ อันนี้เหมือน เหมือนจะโอเค เพราะว่า เพราะว่าน้องเสือไม่เต็ม แต่อีวาเกเลียน มีสองตัว สามตัว โอ้โห หุยโหดเหลือเกิน อีวาเกเลียนสามตัวนี่มัน <laughs> skill กันไม่เลิกเลย เนอะ อันนี้ล่ะ อันนี้ มีโพไซดอนนะคะ ก็โหดอีกอะ ทำไมมีแต่ตัวโหดๆเนี่ย อุ้ยเขามีน้องรันกันแล้วว่ายังไม่มีน้องรันเลยอะ ยังไม่ได้น้องรันเลยอะ เซ็งนะ ใครมาโพสรูปน้องรันนะฮือ <laughs> เครื่อง <laughs> ไม่มีอ่ะ อย่ามาเยาะเย้ยกันสิ เห็นแล้วก็อยากได้ เชอะ โอ้ โหดเหมือนกันนะคะ หืม ลองไหม ลองเนาะ โหดอะ โหดแน่ๆเลยอะ นี่ไง มาสักใกล้เลย เอ้ย มาใกล้ไปเปล่า นั่นไง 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 หยุดแป๊บ เร็วเลย นี่โจมตีอะไรไม่เข้าเลยเหรอ นั่นไง มันโหดร้ายมากนะจุดนี้ นั่นไง ฮึบ พัดไปก่อน พัดไปก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นนะ โอ้ย น้องเดินเร็วจัง ใจเย็นนะลูก นี่ไง มาแล้วนี่ไง มาชุดใหญ่เลยด้วย หู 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 เออ ซะหน่อย ซะหน่อย อ๋อ ข้างหลังหมดแล้ว เออ แผลเบย นี่ไง นางโหดอ่ะ อีวาเกเลียนนางโหดมาก มีอีวาเกเลียนสองตัวก็ไม่ควรเล่นนะฮะ ลบสิบแปด โอ้โห หล่นมาสิบเจ็ดเลย เออ หล่นมาซะไกลเลย ตัวนี้เหมือนจะไหว ไหวไหม มีอีวาด้วย อันนี้น่าจะไหวเนาะ จะได้เท่าไหร่เนี่ย จะรอดไหมนะ มาลุ้นกันค่ะ ครั้งสุดท้ายของคืนนี้ เอาโอ้โห อะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ย พอ มาฟงมาฟีดอะไรเรา นั่น เดี๋ยวนี้ทำไมการเดียนนางอ่อนจัง ไม่เข้าใจ มีความอ่อน ความอ่อนสูงมาก โคนันมาเร็ว นั่นนั่นยังจะยิง missile ตามมานะ ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง เออ เอาแล้วโอกาสมาแล้ว น่าจะรอดแล้ว ไปอัพ missile มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ <laughs> พอรู้สึกว่า missile แบบคนอื่นเขาโหดร้ายอะเราเลยแบบต้องไปอัพมาบ้างอะ โอเค น่าจะ ชนะได้ นะคะสำหรับคนนี้ ก็ น้องคนไหนที่ พี่กุไปตีนะก็ อย่าจองล้างจองผลาญกันเลย ปล่อยพี่ไปสักคนเถอะ <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ดูดิ แทบจะไม่ลดเลย เดี๋ยวเอาเพิ่มพลังโจมตีมาหน่อย หืม ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ฟาดถึกมาก อืออัพซะหน่อย โอเค มาเจอเขามา โอเค มาลุ้นกันได้เท่าไหร่ ไม่น่าแพ้เมื่อกี้เลยอ่ะ บวกสิบเจ็ดนะคะ พันสองศูนย์หนึ่งพันสองร้อยห้า น่าจะไม่พอ นี่กลับมาอยู่อันดับเก้า ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยเกือบจะ เกือบแล้วอะเกือบแล้ว พรุ่งนี้เราต้องข้ามลีกให้ได้ เดี๋ยวนะ หมดเวลาเมื่อไหร่เนี่ย หมดเวลาพรุ่งนี้นะคะ เฮ้ย เราต้องเล่นข้ามลีกภายในภายในวันนี้ให้ได้จนถึงพรุ่งนี้ ก่อนที่จะจบลีก ไม่งั้นเราจะได้ของรางวัลแบบ เหมือนเดิม ใช่ปะ เราต้องเราต้องข้ามลีกให้ได้ก่อน เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องเป็นการแข่งขันที่แบบดุเดือดแน่ๆเลย เพราะว่าทุกคนก็อยากจะข้ามลีกนะคะ เฮ้อ พรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ ก็มาเล่น PVP กัน ตอนนี้คิดว่าน่าจะมันสุดแล้วนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รันนะคะ อย่าลืมไปเล่นรันกันด้วยใน Special Stage นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกม LINE Rangers สวัสดีจ้า